สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเมนูเด็กหอนะคะ ก็คือก๋วยจั๊บอุบลนั่นเอง ค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีแค่นี้เลยนะคะ ก็คือมีไข่ มีต้นหอมผักชี แล้วก็หมูยอนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็เติมน้ำลงไปก่อนนะคะ พอประมาณ จากนั้นก็เร่งไฟจนสุดเลยค่ะ เพราะเราใจร้อนนิดนึง ปิดฝาค่ะ นี่คือพระเอกของเราเอง น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่เส้นลงไปเลยค่ะ เส้นก๋วยจั๊บอุบลเหนียวนุ่มอร่อยสุดๆไปเลย จากนั้นเราก็จะทำการปิดฝาไว้นะคะ แล้วก็รอสักครู่ ตอนนี้เส้นของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หมูยอลงไปค่ะทุกคน ใส่ลงไปเลย เขาก็จะแถมเครื่องปรุงมาให้นะคะ ก็จะมีผงปรุงรสพริกแล้วก็หอมเจียวนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกลงไปนิดนึงเพราะเราชอบความแซ่บนะคะ เราก็จะขอคนนิดนึงให้มันเข้ากันจ้า ดูน่ากินขึ้นมาเลยเนาะ จากนั้นก็จะตอกไข่ลงไปหนึ่งฟอง หนึ่งฟองยังไม่พอค่ะ ตอกใบที่สองลงไปเลย ต้มเองเราก็จะใส่อะไรลงไปก็ได้นะคะ เราสามารถใส่หมูใส่อย่างอื่นเพิ่มอีกก็ได้นะคะ โห น่ากินสุดๆ ตอนนี้พากไปหิวไปเลยนะคะเนี่ย ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ผักชีลงไปค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะ คนนิดหน่อยเป็นอันเสร็จแล้วจ้า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แต่เดี๋ยว ลืมหอมเจียว ใส่ลงไปสุดท้ายก็ได้เนาะ เมนูนี้เหมาะสำหรับเด็กหอสุดๆไปเลย มีติดห้องไว้อุ่นใจกว่านะคะ อย่าลืมไปทำตามกันเยอะๆนะจ๊ะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย